ผม ผมก็สิกล้าขึ้นมานอนอยู่ในผู้เดียว
นอนกัน
ได้อยู่นะ
อย่าหย่อยจะตีละครั้งนะเพื่อน
นอนอยู่ในป่าผมก็ไปนอนแต่ว่าผมหามาย่างมาย่างอยู่ที่ว่าหันก็ไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จำอยู่แต่ไกลแต่ไกล
ทั้งหลายเทวดาทุก
ไป
ก็ดี
พระองค์
ไปก็
เจ้าปูเจ้าป่าเจ้าเขา
ก็บ่เคยพ้ออีหยังหรอก
ที่ปกปักรักษาอยู่บน
ได้ยินแต่เสียงนั่นล่ะ
ภูเขายอดนี้ลูกหลานข้อตีละขังเด้อ
แต่เสียงมันก็แล้วไป
ลูกหลานกลับลงไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกเด้อ
บ่ทักบ่ทาย บ่ทักบ่ทายกัน
ช่อง YouTube ลูกก็ขอให้มีคนมาดูหลายๆเด้อมีผู้สนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆ
เพิ่น
จะได้มีเงินทำบุญ
เขาไปนอนในป่าในอย่างที่เพิ่นมาหยอกมาหยังก็มี
ทำกุศลกัน ลงไปข้างล่างก็ขอให้มีโจกมีใจเด้อมีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อเจ้าปู
ครับบ่ ย่านอยู่แต่ว่า
เจ้าป่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทุกพระองค์
ซื่อๆนะ ย่านอย่างเดียว
ดวงวิญญาณทุกดวง ที่อยู่บนนี้ลูกหลานขอ ให้อวยพรให้ลูกให้หลานได้เด้อสาธุสาธุ
เขามี ศาลาอยู่คน
อยู่กลางทางไง
เนี่ย ว่าเป็นทั้งตั้งกันอยู่
ใช่
ต้นนึง
เอ้า อย่างว่าตัวมัน
ไปเพื่อนๆลงข้างล่างกัน
มันอยู่กลางไปแล้วอยู่ตั้งกลางนี่เลย
ป้าทอง ป้าทองถือขวดน้ำปะ
เออก็น่าตึกอยู่บน ไม้